น่ากินมากถ้าไม่ติดว่าเขาเอามาทาแก้มในวันสงกรานต์นะ ที่นี่คือหมู่บ้านดินสอพองทุกคนแป้งที่ทุกคนเอาไว้ปะหน้าในวันสงกรานต์อะทุกคนมาจากที่นี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีทำแล้วก็ราคาส่งด้วยใครที่จะเอาไปขายต่อทุกคนมารับที่นี่เลยราคาถูกมาก
นี่ทุกคนนี่คือดินสอพองดูดิ ก่อนที่มันจะมาเป็นก้อนอ่ะ มันจะมาเป็นดินแบบนี้ก่อนทุกคนดินขาว
เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นผงเหมือนดินทั่วไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นดินขาวพอเรามีดินสีขาวแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องมีบ่อพักดินเป็นหลุมๆแบบนี้เลยทุกคนเขาก็จะเอาดินอะไปผสมกับน้ำแล้วก็มาพักไว้ที่บ่อนี้ แล้วก็จะมีการกรองต่างๆให้มันเป็นเนื้อละเอียดเลยทุกคนให้มันสะอาดเลย จากนั้นเราก็จะตักขึ้นมาทุกคนแล้วก็มาใส่ในรถไว้แบบนี้ แล้วคุณลุงก็จะคนๆๆด้วยทุกคนไม่ให้มันเป็นก้อนทุกคนเวลาที่เราไปใส่พิมพ์มันจะได้ออกมาสวยๆนี่ทุกคนเห็นป่ะมันจะเป็นเนื้อละเอียดแบบละเอียดยิบเลยทุกคนแล้วก็สะอาดด้วย แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำให้เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้เลย และนี่ก็คือหน้าตาพิมพ์ที่เราจะใช้ปั๊มกันเรามองการทำแบบนี้เหมือนจะง่ายใช่ไหมทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาลองกันว่ามันง่ายหรือยาก เพราะว่าเห็นคุณลุงกับน้องเมื่อกี้ทำมันคือชิลมากเลยทุกคน ถ้าทำออกมาแล้วสำเร็จหน้าตาก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลย
วางปึ๊กปึ๊บ
แล้วก็ดึงขึ้นดิ อย่าดึงอย่างนั้น
เอาเยอะ
มันต้องเขาวางปึ๊บ
เอาจริงๆตอนแรกคิดว่ามันง่ายนะทุกคนแต่พอทำจริงๆแล้วมันต้องใช้ความชำนาญมากเลยอะ
เอออ่ะแล้ว
อ่า
จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะทุกคนจะว่ายากมันก็ยากมากเลย คือมันต้องชำนาญจริงๆอะทุกคนมันถึงจะออกมาสวยแบบนี้คือไม่ผ่านนะเพราะมันติดกันลืมบอกไปเลยทุกคนที่นี่คือหมู่บ้านดินสอพองลพบุรีนะใครที่อยากรับไปขายทุกคนมาได้เลยถูกมาก ที่นี่ก็จะมีราคาหลากหลายไปเลยทุกคนสิบกิโลสี่สิบบาทสิบกิโลหกสิบบาทอะไรแบบนี้แล้วแต่คุณภาพกระซิบไว้ตรงนี้นะทุกคนกำไรดีมากเอาไปแบ่งขายถุงละสิบบาทนะฝากร้านคุณลุงด้วยนะอยู่ท้ายสุดเลย